สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของดาวย้ายนะ สิบเก้า พฤษภานะคะจะมีดาวเสาร์ย้ายนะเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะคะกินระยะเวลาไปจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาเลยนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพูดครบเลยในทั้ง สิบสอง ราศีนะมาดูกันว่าแต่ละลัคนาราศีจะมีจุดดีจุดเด่นหรือจุดที่จะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะ ไล่ไปทีละลัคนาราศีแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปสุดท้ายด้วยว่าลัคนาราศีใดที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากที่สุดหรือดวงชะตาเนี่ยต้องบอกเลยว่าดาวเสาร์จะทำให้คุณได้มีโอกาสได้รับรางวัลชีวิตนะคะไล่ไปทีละลัคนาราศีเริ่มต้นลัคนาราศีแรกลัคนาราศีมีนก่อนเลยอย่างที่บอกไปนะคะดาวเสาร์ย้าย สิบเก้า พฤษภาเนี่ย เวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะราศีมีนเนี่ยต้องบอกเลยว่านะอำนาจวาสนามาเต็มนะต้องบอกเลยว่าความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่านั่นหมายความว่าความอดทนความพยายามความตั้งใจความมุมานะวิริยะอุตสาหะที่คุณสั่งสมมานะคะจะส่งผลให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีนะตำแหน่งหน้าที่การงานดีธุรกิจดีนะคะชีวิตดีในรอบๆด้านทำให้คุณมีอำนาจวาสนาบารมีหรือประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะเออนะปรบมือปรบมือ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะชาวลัคนาราศีกุมต้องบอกเลยหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วเนี่ย ส่งผลในเรื่องของการเงินนั่นหมายความว่าเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าเงินเข้ารัวๆนะเออนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับทรัพย์รับเงินรับทองนะคะจากความวิริยะอุตสาหะความมุมานะความขยันหมั่นเพียรของตัวคุณเองนั่นเอง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะมีโอกาสที่จะได้รู้จักเพื่อนฝูงเยอะมี connection เยอะหรือช่วงนี้คุณอาจจะชีพจรลงเท้าได้เดินทางบ่อยนะคะมีโอกาสได้พบปะ สังสรรค์นะได้ติดต่อสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากนะคะหรือว่าอาจจะได้เดินทางบ่อยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าก็จะส่งผลคุณนะทำให้คุณมี connection ดีๆเยอะมีเพื่อนเยอะนะมีเพื่อนฝูงเยอะกัลยาณมิตรเยอะที่จะสนับสนุนเนาะส่งเสริมช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตนั่นเอง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะชาวลัคนาราศีธนูหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วต้องบอกเลยว่าความพยายามของคุณทำให้คุณสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเองค่ะนะคะนั่นหมายความว่ามีโอกาสมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองหรือว่าทำธุรกิจก็มีความมั่นคงเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ความขยันหมั่นเพียรของคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่มั่นคงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกนะชาวลัคนาราศีพิจิกหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายแล้วต้องบอกเลยว่าลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณนะคะจะมีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้นหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะนะคะทำให้ อ่าชีวิตของคุณอาจจะแบบเหมือนมีคนช่วยเหลืออย่างนี้แล้วกันนะคะเออหรือบางครั้งบางทีสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ลูกหลานบริวารลูกน้องนะคะก็อาจจะมีความเป็นตัวเองสูงเหมือนกันนะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องแบบต้องระมัดระวังคำพูดและการสื่อสารกับเขาหรือต้องใช้ความอดทนความพยายามในการสื่อสารกับเขานิดหนึ่งประมาณนี้เนาะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลนะชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้นะต้องบอกว่าอาจจะเจอกับปัญหาอุปสรรคบททดสอบนิดหนึ่งแต่ต้องบอกเลยนะคะยิ่งมีบททดสอบยิ่งมีปัญหาอุปสรรคจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วนะหรือประสบความสำเร็จได้อย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกว่ามีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบนิดหนึ่งนะแต่เมื่อผ่านไปแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะอืม ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันนะชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคู่ครองนะคะอาจจะได้เจอคู่ครองที่อาจจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความที่ต้องใช้ความอดทนเนาะธุรกงธุรกิจนะคะงานเกี่ยวกับเรื่องของก่อสร้างงานใช้แรงงานอะไรต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์พยาบาลทหารตำรวจอะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณอาจจะได้เจอคู่ในลักษณะนี้นะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้นะ คู่ของคุณอาจจะ งานยุ่งงานเยอะนะหรือว่าอาจจะมีความมีมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะก็ได้อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าไหร่ทำให้ต้องมีความอดอดอดทนในเรื่องของความคิดถึงกันในช่วงเวลานี้นิดนึงนั่นเองนะคะเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือระวังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะช่วงเวลานี้มีเกณฑ์นะที่คุณอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจากการโหมงานหนักหรือว่าทุ่มเททำทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อนทำให้คุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะจ๊ะเนาะดูแลสุขภาพนิดนึงนะแล้วก็อาจจะมีโอกาสหรือมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะได้เดินทางต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศหรือหากคุณคาดหวังนะคะที่จะไปทำงานต่างประเทศต้องบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปในช่วงเวลานี้หรือว่าไปอยู่ต่างประเทศมีโอกาสที่คุณจะได้ไปในช่วงเวลานี้นั่นเองหรือหากคาดหวังทำงานเกี่ยวเรื่องของการต่างประเทศมีโอกาสที่คุณจะได้ทำในช่วงเวลานี้นั่นเองค่ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณงามความดีที่คุณสะสมหรือสร้างมา เป็นเป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นคุณงามความดีเห็นความสามารถเห็นศักยภาพแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโปรโมทให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสที่จะ เติบโตนะคะหรือถ้าเกิดหางานมีโอกาสได้งานนะจากผลงานเก่าๆของคุณเป็นที่ประจักษ์เนาะหรือทำงานอยู่แล้วมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้กับคุณนั่นเองค่ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมิถุนนะชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงเวลานี้การงานอาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะหรืองานเข้านั่นแหละค่ะนะมีโอกาสว่าจะมีงานเข้าเยอะมีอะไรที่ต้องทำต้องจัดการค่อนข้างมากนะอาจจะได้เหนื่อยๆเกี่ยวเรื่องของการงานนิดหนึ่งนะคะแต่เหนื่อยแล้วสำเร็จแหละเหนื่อยแล้วประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วเจริญเติบโตก้าวหน้าเหนื่อยแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่า ดวงชะตาในเรื่องของการงานจะก้าวหน้ามากกว่าเดิมนั่นเองเออ เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จก็ถือว่าไม่เป็นไรเนาะนะคะต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภนะชาวลัคนาราศีพฤษภต้องบอกเลยนี่คือขาขึ้นของชีวิตของคุณค่ะอืม ดูเหมือนกับว่าเหนื่อยมานานแล้วแต่ช่วงเวลานี้คุณจะได้โชคได้ลาภจากความเหนื่อยล้าของคุณนะคะ นั่นหมายความว่า คุณงามความดีหรือความพยายามที่คุณสร้างมาจะส่งผลให้คุณได้โชคได้ลาภได้ข่าวดีได้สิ่งดีๆได้โอกาสดีๆในจังหวะนี้นั่นเองเออนะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษช่วงเวลานี้ให้เพิ่มความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตนิดหนึ่งมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายจากความประพฤติความประมาทของเราอาจจะเพราะความที่อาจจะเหนื่อยล้าหลายสิ่งหลายอย่างมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องแก้เยอะนะคะ ให้มีสติในทุกๆย่างก้าวในทุกๆการกระทำแล้วกันนะเพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะ คือมีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายจากความประพฤติความประมาทของเราเท่านั้นเองค่ะนะแต่ในขณะเดียวกันนะโอกาสดีๆที่ ความตั้งใจนะหรือความขยันหมั่นเพียรในการทำงานทำอะไรต่างๆของเราเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จในระดับโลกในระดับ เอ่อ worldwide ในระดับ ออนไลน์ในระดับต่างต่างชาติต่างประเทศเนี่ยมีค่อนข้างมากเหมือนกันนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานต่างประเทศได้เดินทางต่างประเทศหรือทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์แล้วปังนะและประสบความสำเร็จมีด้วยเช่นเดียวกันนะแต่ต้องบอกเลยต้องใช้ความมุมุมุเอ่อมุมุมุถูกแล้วนะคะมุมานะวิริยะอุตสาหะนะใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะหรือใช้ความอดทนนิดหนึ่งแต่ความอดทนจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะจ๊ะอืม ครบถ้วนเรียบร้อยทั้งสิบสองราศีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลัคนาราศีใดบ้างนะที่ต้องบอกเลยว่าดวงชะตาโดดเด่นมากในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะคะสิบเก้าพฤษภานะเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะกินระยะเวลาไปจนถึงยี่สิบสามสิงหาเลยนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้นะคะถึงแม้จะมีบททดสอบมีความเหนื่อยล้ามีอะไรต่างๆแต่ต้องบอกเลยว่าผลของมันคุ้มค่าอย่างแน่นอนจะมีลัคนาราศีใดบ้างนะคะและวันเกิดใดบ้างจะมีคนอยู่หรือไม่ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดาวเสาร์ย้ายสิบเก้าพฤษภานี้ดวงชะตาชีวิตกำลังจะไปสู่จุดที่ดีจะได้รับรางวัลคนเก่งและคนดีจะได้รับข่าวดีของชีวิตค่ะเออนะ ดาวเสาร์ย้ายสิบเก้าพฤษภานะคะเวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนกินระยะเวลายาวไปจนถึงยี่สิบสามสิงหาเลยต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือคนที่ตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความอดทนมีความพยายามและต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีตรงนี้ฟ้ารู้ดินรู้นะฟ้าเห็นดินเห็นนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเออ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะได้รับรางวัลของชีวิตนั่นเองโอ้นะ คุณงามความดีที่คุณสร้างมาความมุมานะความวิริยะอุตสาหะนะหรือความพยายามที่จะทำงานทำการทำธุรกิจหรือทำแต่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้รับความสำเร็จของสิ่งนั้นค่ะเออ ความพยายามของคุณจะเป็นผลยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีและได้รับรางวัลของชีวีคูณไปอีกสิบเท่าเออนะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี มีนกุมกรกฎพฤษภพิจิกแล้วก็กันค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์พุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเองเออนะ หกลัคนาราศีและสี่วันเกิดนะคะตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เนาะหรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่และอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยค่ะขึ้นแล้วนะคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยมีอะไรที่ต้องฝ่าฟันแต่ต้องบอกเลยมันจะคุ้มค่าความเหนื่อยแน่นอนโอ้ มันจะคุ้มค่าราคาเหนื่อยแน่ๆเออนะ คุณจะได้รับรางวัลของชีวิตคุณจะได้รับข่าวดีนะคะที่คุณรอคอยเออ การงานคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตธุรกิจของคุณจะ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่า ความพยายามของคุณจะเป็นผลนะมีโอกาสที่จะสุขสมหวังสำเร็จหรือว่าได้เจอคนดีๆได้เจอความรักที่ดีนั่นเองนะ การเงินการทองของคุณเหนื่อยวันนี้แต่ต้องบอกเลยรวยในวันนี้นี่แหละเนาะนะ เหนื่อยวันนี้รวยวันนี้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะความเหนื่อยล้านะหรือปัญหาอุปสรรคหรืออาจจะมีอะไรมาให้เราทำเยอะหรืองานอาจจะเยอะอาจจะเหนื่อยแต่ต้องบอกเลยคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอนเออนะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย